รอได้ครับสบายๆทุกคนคอนเสิร์ตเดือนนี้ปะอะไรนะคอนเสิร์ตเจฟกับเอ่อยี่สิบยี่สิบเอ็ดเมษาสว้าแล้วอ่ะมันสว้าแต่วันที่เปิดครับมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เจฟบอกว่าเจฟจะไม่รับงานเลยเพื่อที่จะต้องเข้าห้องสอบก็จริงๆก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าอยากเตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่าจริงๆเป็นครั้งแรกที่เราจัดคอนเสิร์ตแบบฟูลสเกลแล้วสองวันที่เป็นแบบว่ามีหลายๆอย่างมากที่มันใหม่ขึ้นแล้วก็เล่นอัลบั้มของเราเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผม มีหลายอย่างที่ผมต้องเตรียมตัวเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเก็บทุทกๆอย่างไว้เพื่อวันโชว์วันเดียวผมเชื่จริงๆกดดันมาหลายคนอยากดูมากเนต้องแบบว่าหันไปแบบน้มันจะสวาวแลจริงๆจริงๆผมไม่ไม่กดดันขนาดนั้นเพราะว่าจริงเราทําสิ่งนี้เพราะเราชอบมันเราอยากให้มันเป็นสิ่งที่เวลาเขาเข้ามาแล้วเขาเอ็นจอยกับมันอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากจะกดดันตัวเองมากแต่ว่าสิ่งที่ทําใหอ้อ่กดดันก็คือไจะเป็นฝั่งทีมากกว่าเรา <c oughs> จะมี <c oughs> การทํางานที่แบบเราต้อง เร่งเวลาตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยบางทีอาจจะต้องกดดันนิดหนึ่งอะไรในช่วงเราเริ่มทำลายอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวผมเองผมรู้สึกว่าไม่ไม่ได้กดดันอะไรแล้ววันนี้ความพร้อมมันมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วความพร้อมตอนนี้ประมาณแบบ70% 70%ใช่อีก30อีก30คือเดี๋ยวมันจะเพิ่มพูนไปตามเวลาจนไปถึงครันมีอะไรที่เซอร์ไพรส์มั้ยพวกหลายคนอยากเห็นเราเต้นมากมีครับผมจะเป็นเราจะเซอร์ฟหมอลำ ดีไทยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อันนี้ก็พูดแล้วหรือว่ากูเลมกูเลม <c oughs> เออจริงๆมันมันจะมีมันจะมีพาร์ทที่ที่เซอร์ไพรส์แน่นอนคือเกสก็แน่นอนเซอร์ไพรส์อยู่แล้วแล้วก็เกส2สองวันไม่เหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นก็เซอร์ไพรส์ในแน่นอนในสองวันเี่กคิดไหมว่าการเดินทางเราจะมาถึนงนที่มันผสนมขอเป็นทีไม,ไม่ไม่คิดเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้คือจริงๆการที่คอนเสิร์ตซลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมก็เกินความคาดหวังไว้มาก ตั้งแต่วันแรกแล้วแหละวันแรกโซเอาแล้วมันเปิดวันสองแล้วมันโซเอาก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าโหตื่นตันมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมีคนที่รอมาร้องเพลงกับเราเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ไม่รู้ทําไงแค่อยากทําให้ดีในคอนเสิร์ตครันเพราะอะไรคนณอูว่าถ้าจัดใหญ่กว่านี้บัตรมันก็จะโซเอาเหมือนกันโอ้ก็จะขอบคุณสักวันหนึ่งก็เดี๋ยวเจอกันครับเอาครับผมสักวันหนึ่งสักวันหนึ่เจอกันเจอกันที่ ไอ้ตัวผมนั่นแหละจะตูวหลอกเท่มันมีความเป็นไปได้มาเพราะหลายคนรู้สึกว่าราชมันคก็คือความฝันโอ้มันก็ยิ่งใหญ่มากถ้าถ้ามีโอกาสในในชีวิตหนึ่งอะอาจีทุกคนแหละมันก็ฝันที่อยากจะเล่นในเวทีที่ใหญ่ๆเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ก็ทำไปเรื่อยๆครับผมว่ามันก็รอดูว่ามันจะมีวันนั้นไหมแต่ว่าก็ตอนนี้เอาคอนเสิร์ตของเราไปเพราะว่าจะทำให้ดีเพราะงั้นถ้าพี่ถามอยากให้สปอยคนที่มีบัตรในมือแล้วเราอยากให้เขาเตรียมตัวยังไงบ้างจากประสบการณ์ไปอยู่เรากำบัดให้แน่นๆเดี๋ยวหาย เดี๋ยวหายเดี๋ยวแม่เอาไปแต่ว่ามีชื่อไปแล้วไม่มหม่วงแต่ว่าจริงๆหนึ่งเลยก็คืออยากเตือนก่อนเพราะว่าคนหลอกขายบัตรเยอะมาก,คมกใครให,หลอกขายบัตรนะขอให้ไม่ได้ไปอยู่คอนเสิร์ตอีกเลยตลอดชีวิตน,นะแล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ถือบัตรไว้ก็เตรียมตัวร้องเพลงในระเบ้าเพราะว่ามีดูปเพลงเตรียมตัวสําหรับความ โชว์ที่เป็นเต็มรูปแบบจริงแล้วก็เตรียมตัวสำหรับเกสที่แบบคาดไม่ถึงว่าจะเป็นไทยแล้วก็อลังการแค่ไหนในในการที่เรารองกับเกสด้วยกันทำไมถึงเลือกเกสสองวันที่เดียวกันดูยเพราะว่าผมอยากให้เอ็กซ์เพรสของแต่ละโชว์มันไม่เหมือนกันแล้วก็อยากให้มันแตกต่างกันในแต่ละวันด้วยแล้วก็เขาจะได้ไม่รู้ว่าอะไรจะมาต่อจากนั้นใตตอนนี้นั่งดูโชว์อยู่สำหรับคนที่ซื้อบัตรไปแล้วไม่ยากหรอกเพราะว่าหลายคนก็อยากมุ่งเง้นกับเราอยากกินกับเราแล้วเรามลือกเลือกเกสจริงจริงเป็นเป็น อย่างอย่างชวดที่แล้วยังมีมิลี่กับโจอี้อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นคนที่ผมชอบชื่นชอบผลงานนั่นแหละแล้วก็ววตัวผมเองก,ก็มีคนที่ผมชื่นชอบผลงานเยอะแต่ว่าในในพาโชว์ผมมองว่าเขาจะมาเสริมอะไรในพาโชว์มากกว่าแน่นอนว่า,อาสองวันเนี่ยเสริมภาพที่มันไม่เหมือนกันแต่ว่าเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นทั้งคู่ในแบบคนละแบบเลยใช่ก็คืองกำบัดไว้แน่นๆกำบัดไว้แน่น <ละ S 1> ๆครับผมยาวไปทิ้งหนังขะยา <ๆ S 1> ล้วกำไว้ไนแน่นๆนะกำว่าเอ <laughs> ออะไรเงี้ย ครับผไอ้เรื่องนี้เจเกลเขาให้เราเป็นคำวุ้งวายผู้ชายยกมาทั้งวังก็ไม่สนใจโอ้ตายแล้วก็คือค็ดแบบเห็นแล้ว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 โอมดใจปางแล้วต้องทำหน้าอย่างเงีออมันแบบคือคือดูแค่คลิปนั้นรู้สึกว่าอยากไปเล่นด้วยเลยเออรู้สึกว่าน้องๆก็แบบเออรู้สึกได้เป็น หนึ่งในแบบพี่ที่รู้สึกว่าคอเปเบิลในการเล่นด้วยของน้องเกล,ลกเออรู้สึกว่าเออรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบถ้ามีโอกาสก,ก็คงอยากจะไปแบบเล่นกับน,น้องอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าโหเห็นหน้านั้นแล้วไม่ไหวจริงออมันสั้นงคิวลือเินครับผมมันเป็นไงกับ,ป,กบปากเพราะว่าปากน้องน่าเบื่แล้วก็แบบพี่เจมส์ก็มาาคือคือเราเห็นคลิปแรกแล้วแหละคลิปแรกมันเป็นคลิปของเอ่อที่เป็นที่ไม่ใช่ใช่ที่แบบว่า แบบพี่เจฟอยู่ไหนอ่ะแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้น้องแบบมีน้องมีน้องคิดถึงน้องคิดถึงอะไรเงี้ยก็เลยมาเจออีกช็อตหนึ่งคือแบบไม่ไหวเลยใจบ้างเออครับผมสรุปใครดนใครตกทั้งคู่ครับผมเพรอย่างว่อย่างที่ชมก็บอกว่าเราชนะพีพีตรงที่ว่าเขาอู่อพีเราไม่พี่ไม่ต้องพูดชื่อพีพีดีว่ะทำไมพีพีไม่ได้อยู่ในสมการนี้ตั้งแต่แรกแล้ว พีไปต่อท้ายแน่เพราะว่าคุณชายขึ้นมาคุณชายก็ยังไม่ได้ต่อท้ายด้วยพีพีไม่อยู่ในแถวทำไมอ่เขาปล่อยเอ็มวีให้ดูนะแต่แค่น้องเอ่อแล้ว่น้องไม่รู้จักพีพีพี่ทำไมอ่ะเขาปล่อยเอ็มวีนะไม่ชมอย่างนี้ยเอางี้เอางี้เราเลิกพูดเรื่องพีพีไปเลยเพราะว่าพีพีแพ้ไปแล้วไม่ต้องเริ่มอะไรยังไม่ได้เริ่มเลยไม่ต้องเริ่ม พี่พี่แพ้ไปแล้วอ่าพีพีจบแค่นี้นะพี่พี่ไม่มีไม่มีการแบบไปสัมต่อว่าพี่พี่รู้สึกยังไงไม่ไม่มีแล้วนะหรือตอนที่เราเป็นผู้ชนะอยู่แล้วเรามีแนะนำพี่พีไหมถ้าจะต้องเข้าทางเกลียวให้เงทาเกลียวตกเพราาะว่ถึงจุดนี้แล้วมันไม่มีอะไรคําแนะนําไหนจะช่วยพี่พีได้แล้วพี่พีแค่ต้องทําใจอ๋อดื่มดื่มน้ําเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆแล้วพักอปเพียงพอหรอให้งพักก่อนนี่เพียงพอแล้วก็ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปดูผมอยากเห็นว่าพี่พีขึ้นไปเป็นแขกรับเชิญนะไม่มีไม่มีครับผมแต่ไปชมให้พี่พีีไปร้องมเขยวับ เออพอเข้ามาเออให้ซ้อมเองนี้ผมว่าต่อให้น้องเออน้องพี่พีเนี่ยเขาร้องจนคอแตกมันก็อาจจะอาจจะเพราทีนะพี่พีนะโอเคโอเคตัดเลือดไม่เหลือใยเลยอ่ะครับผมพี่พีอะไรอยากควยพอนอะไรเฮ้ยทุกคนเห็นผมตีกันงี้ผมคุยกันอยู่นะครับผมไม่ต้องตัวนะพี่เจมพี่เจมมีได้แบบควยพอนศูนย์เลยหรือว่าควยพอนน้องเกลเลยอ๋อจริงยังไม่ได้มีโอกาสไปเพราะไม่รู้จะพูดกับน้องเกลช่องทางไหนอะไรเงี้ยเออน้องเกลยังเล่น ไอจีไม่เป็น,นอะเนาะแล้วผมก็จริงจริงอยากให้น้องเติบโตมาเป็นแบบจริงจรเชื่อว่าน้องจะเติบโตมาเป็นคนที่ดีคนหนึ่งแล้วก็คุณภาพี่คนหนึ่งแล้วก็จริงอยากให้น้องได้เติบโตมาทําในสิ่งที่ตัวเองรักโดยที่ไม่ต้องถูกกดดันจากอะไรหรือว่าอินฟลูเอนท์อะไรท,ที่ที่มันมีอยู่ในในปัจจุบันอะไรเงี้ยก็แบบว่าเชื่อว่าน้องจะเติบโตมาดีนะจริงอยากชวนน้องไปดูคอนเสิร์ตหรือจะซื้อของให่ให้น้องไหมน้องอาจจะ อายุอาจจะไม่เหมาะพอ,อจะกลัวจะเสีย่ยงเสี่ยงเอออาจจะให้น้องแบบว่าดูผ่านไลฟ์ละกันอะไรเงี้ยมีซื้อบ้างมีซื้อของขวัญให้มั้ยจริงๆไม่ไม่รู้จะซื้ออะไรเพราะว่าจริงๆผมว่าจริงๆน้องน่าจะเออ่มีครบหมดแล้วนะผมคิดว่าน้องน่าจะมีครบหมดแล้วอะไรเงี้ยถ้าจริงแต่ถ้ามีโอกาสก็แค่อยากจะไปเล่นด้วยกับน้องเฉยๆออว่า ไปสามแซ่บอีกรอบผมเพิ่งไปมานะพี่ก็นี่ไงแบก่อนไปคอนเสิร์ตไปซ้อมแล้วไปสามแซ่บอ๋อก็คือเป็นเกสคอนเสิร์ตก็คือเป็นเกลขึ้นมาร้องงูเขียวเตอร์ไพรส์เลยนะตับทุกแกเ่แต่ร้องไม่พี่ฟังเลยเอาผมยังร้องไม่ได้แต่ผมไปฝึกก่อนตอนนี้ให้พีพีฝึกไปก่อนไปแต่ว่าร้องไปก็เท่านนั้เท่านั้นใช่แต่งเพลงให้น้องเหรอผมงแบบ arrangement ดีกว่า baby shark version Jeff Saturday เขียวกินตับตัวแกเวอร์ชันเจมส์ซัตเตอร์อ่าได้ครับผมเสนอตัวเอาเวอร์ชันพีพีเหมือนเดิมครับผมสุดท้ายมีอะไรฝากถึงพีพีมั้ยสนามนี้พีพีไม่ต้องมาแล้วผมว่าพีพีน่าจะรู้แล้วตอนนี้ถ้าได้ดูถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่จะบอกพีพีว่าเฮ้ยเป็นกำลังใจให้ก็ยังหวังดีเสมอแต่ไม่ใช่เรื่องนี้เออเราเรารู้ว่าเราแพ้เราก็นั่งกินน้ำเฉยๆพอนะครับผมก็ขอให้พีพีมีวันที่ดีนะครับผม ไม่ไม่ได้ขิงเลยนะก็ปกตินะฮะคือพูดพูดเรียบกับพูดรเรียบพูดรีบเรียบพูดเฉยๆอะไรเงี้ยพูดแค่พูดความจริงอ่ะพี่มันไม่ได้ขิงโอเคแล้วสงสารพี่พีแล้วครับโอเคขอบคุณครับมาครัวานัเร็วอะอ่ะเ